สวัสดีค่ะ ช่องสู้ขนาดนี้ต้องรอดแล้ว Snowdrop Fighting ประกาศฉาย 3 EP ต่อเนื่องเพื่อคลายความเข้าใจผิด หลังจากเกิดประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการบิดเบือนประวัติศาสตร์ในซีรีส์ Snowdrop ของ JTBC ตั้งแต่ก่อนยังไม่มีการเริ่มฉาย จนตอนนี้ได้ออกอากาศไป 2 ตอนแล้ว อย่างไรก็ตามก็ยังมีกระแสต่อต้านอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในวันนี้ 23 ธันวาคม 2021 ทาง JTBC ก็ได้ตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมสั่งออกอากาศพิเศษเพิ่มเติม เพื่อลดความกังวลของผู้ชม แก้ไขความเข้าใจผิดจากตอนเริ่มของละคร จากแถลงการณ์ JTBC กล่าวว่า ความขัดแย้งคงเกิดขึ้นต่อไปสำหรับละคร Snowdrop เนื่องจากด้วยธรรมชาติของละครจึงไม่สามารถบรรยายทั้งหมดได้ในคราวเดียว ดังนั้นดูเหมือนว่าจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไข JTBC ตัดสินใจที่จะออกอากาศพิเศษเพื่อลดความกังวลของผู้ชม ทาง JTBC จึงได้ตัดสินใจที่จะออกอากาศ EP 3-5 ในวันที่ 24 25 และ 26 ธันวาคม 2021 เวลา 22:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น เรื่องราวเบื้องหลังของซูโฮจะถูกเปิดเผย สายลับเกาหลีที่ส่งไปยังเกาหลีใต้ และได้เดินทางกลับมายังเกาหลี จนเจอกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งจะอธิบายว่าหน่วยงานเพื่อความมั่นคงแห่งชาติเป็นองค์กรที่นำสายลับไปยังเกาหลีใต้ การสมรู้ร่วมคิดกันเพื่ออำนาจของเงิน JTBC เคารพในมุมมองและความคิดเห็นต่างเกี่ยวกับคอนเทนต์ของเรา เพื่อเป็นการรับฟังความเห็นของผู้ชม เรากำลังฟังเสียงต่างๆ โดยเปิดแชทเรียลไทม์และบอร์ดของผู้ชมอย่างเป็นทางการ เราจะรับฟังความเห็นของคุณต่อไป และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างเนื้อหาที่ดี และนี่ค่ะก็เป็นแถลงการณ์จาก JTBC ซึ่งแอดก็ขอยกมาแปลให้ฟัง บอกคำเดียวเลยว่าเลิศมาก ช่องเขาสู้ยิบตาจริงๆ โล่งใจไปเยอะเลย ยังไงก็ขอให้คนที่เข้าใจผิดในประเด็นนี้เข้ามาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ